เวียร์เปิดใจครั้งแรกหลังเลิกเบลล่าได้เลิกออกมาเปิดใจแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์สำหรับการจบความสัมพันธ์ 9 ปีกับนางเอกสาวเบลล่ารานีเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมามากมายล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แล้วว่าได้จบความสัมพันธ์กับเบลล่าจริง ซึ่งเหตุผลก็เป็นเหมือนที่กับสาวเบลล่าเคยบอกไว้ นั่นก็คือการพูดคุยกันและตกลงกัน ซึ่งยืนยันว่าไม่มีมือที่ 3 ที่ 4 อย่างแน่นอน เพราะเจ้าตัวไม่อยากให้โยงใครด้วย เพราะที่ผ่านมาก็รู้สึกผิดที่เรื่องส่วนตัวของตัวเองกับเบลล่าถูกจับไปโยงจนทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปด้วย นอกจากนี้ในระหว่างที่สัมภาษณ์เจ้าตัวก็ได้พูดถึงเรื่องการ move on และยอมรับแล้วว่าตอนนี้ก็กำลังมีคนคุยอยู่ แต่ไม่ใช่คนในวงการ เอาเป็นว่าเจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ มีข่าวมาว่าเวียร์ move on เร็ว ถามว่าอยาก move on ไหม ผมก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าคือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันดีแล้ว ถามว่าอยาก move on ไหม ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้น คือผม move on ได้อยู่แล้ว ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on ก็คือการที่เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ หรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ ทุกคนก็ต้องก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้พร้อมไหม ก็เรื่อยๆครับ ค่อยๆดูไป มีเข้ามาหรือยังคะ มี ในวงการหรือนอกวงการคะ ในวงการไม่มีหรอกครับ ก็มีคุยๆ แบบคนนี้เปิดใจเลยไหมคะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวละกันครับ เรียกได้ว่าจบความสัมพันธ์กับสาวเบลล่าแล้วจริงๆ แถมตอนนี้เจ้าตัวก็ move on แล้วด้วย ซึ่งกำลังคุยๆกับสาวนอกวงการแต่รายละเอียดต่างๆ ก็ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว เอาเป็นว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจเนาะ พอเลิกกับเบลล่าแล้วเท่ากับว่าโสด การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ ส่วนแฟนๆที่หวังจะให้ดีเธอนั้นก็คงจะต้องทำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะพระเอกของเรามีคนคุยใหม่ซะแล้ว เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเอาใจช่วย ได้มารอรุ้นกันว่าสาวคนนี้จะโอเคจะได้มาเป็นแฟนใหม่ในอนาคตเลยหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ